สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Joker TV วันนี้เราอยู่กับบล็อก GCP 13 กับ Clan Aqua Force นะครับ เราจะมารู้กันนะครับว่าในบล็อก GCP 13 เนี่ย Clan Aqua Force จะมีการอะไรมันบ้างนะครับ ยังไงก็ไปรับชมและติดตามกันได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจ Thai Vanguard สามารถติดตามเพจนี้ได้ทางที่เพจ Facebook ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับใบที่ 1 นะครับก็คือ KLP Rider Nikki ก็เป็นทิ้ง stride ใบเก่านั่นเองนะครับของสาย Aqua Force Trava ก็ทิ้ง stride ปกติ ต่อไป นายพลทหารเรือคลื่นสีข้ามฟอยวอร์นะครับก็ฟอยวอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะที่เคยออกมาแล้วก็มีความสามารถนะครับ auto ช่อง rear wave 3เท่านั้นนะครับ counter blast 1มาโจมตี vanguard ถ้า vanguard มีคลื่นสีครามในชื่อนะครับสามารถจ่าย cost ถ้าจ่าย unit นี้ได้รับบวก 2,000 จนจบ turn และเมื่อจบการต่อสู้นั้น stand unit นี้ ตัวนี้ยังคงเก่งเหมือนเดิมนะครับ ไปดูใบต่อไปเลย ใบต่อไปนายพลทหารเรือคลื่นสีครามนะครับกาเลอัส กาเลอัสเนี่ยเป็น unit ที่ถือว่าค่อนข้างเก่งนะครับเก่งเก่งเก่ง แหมเก่งครบกรรมซะด้วยเก่งนะครับ ก็คือสามารถโจมตีได้ถึง 3 ครั้งในใบเดียวเลยนะ โดยความสามารถก็มีอย่างนี้นะครับ auto ช่อง rear turn ละ1ครั้งนะครับ Generation Break 1 counter blast 1และทิ้งการ์ดที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อนะครับจากบนมือคุณ ใบหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายนะครับจนจบ turn unit นี้ได้รับความสามารถ auto ช่อง rear นะครับ turn ละ1ครั้งเมื่อ vanguard ของคุณโจมตี stand unit นี้และ unit นี้ได้รับบวก2,000จนจบ turn หลังจากได้ความสามารถนี้นะครับ ถ้าการโจมตีนั้นนะครับ เป็นครั้งที่ 1 ของ turn นี้ stand unit นี้ก็คือง่ายๆก็ตัวมันโจมตีตัวแรกใช้จ่ายค่า cost เรียบร้อย มันจะโจมตีมันจะสามารถ stand ขึ้นมาอีกครั้งนะครับเมื่อโจมตีได้ก็เพราะว่ามันโจมตีเป็นใบแรกของ turn นะ ถึงมี 2 ใบนะครับ แต่ถ้าเราเอาใบที่ 2 โจมตีทีหลังเนี่ยมันก็ stand ไม่ได้แล้วนะ ก็คือใช้ได้ใบละครั้งนั่นเอง จะเอาง่ายๆเลยก็คือก็ถ้าจะทำให้มันตี 3 ครั้งเนี่ยก็คือใช้ได้ แค่ turn ละตัวเท่านั้นนะ แต่ถ้าโจมตี 2 ครั้งก็นะตามปกติเลย แล้วก็เมื่อ van โจมตีอีกรอบเนี่ยก็สามารถ stand unit นี้ได้นะครับ ก็เท่ากับว่าตี 1 รอบ ตีครั้งที่ 1 ลุกขึ้นมา ตีครั้งที่ 2 อีกรอบ van โจมตีอีกลุกตัวเองขึ้นมาอีกครั้งตามนี้เลย ไปดูกันที่ใบต่อไป นายทหารพายุสีน้ำเงินครับ เอลดามอส มีเข้าช่อง van หรือช่อง rear นะครับ สามารถโชว์การ์ดบนมือ 1 ใบนะครับ ถ้าทั้งการ์ดใบนั้นและ vanguard ของคุณไม่มีคำว่า Maelstrom นะครับ ในชื่อ unit นี้ได้รับลบ 5,000 จนจบ turn ก็คือง่ายๆ ถ้า ride ลงช่อง van นะครับ ถ้าไม่โชว์การ์ดบนมือ หรือว่า vanguard เราเนี่ยไม่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อนะครับ ก็ง่ายๆก็คือถ้าไม่โชว์การ์ดบนมือที่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อ หรือ vanguard เราไม่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อเนี่ย unit นี้ได้รับลบ5,000จนจบ turn ถ้าโชว์แล้วก็ถ้าโชว์แล้วติด Maelstrom ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาดูกันที่ Active ช่อง rear นะครับ turn ละครั้ง counter blast 1แล้วเลือกการ์ดที่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อครับจาก drop zone 1ใบนำเข้าสู่ soul จนจบ turn unit นี้สามารถโจมตีจากแถวหลังได้ และได้รับความสามารถ ได้รับบวก 4,000 นะครับ ก็ตามนี้เลย ไปดูใบต่อไป นายพลเกาะคลื่นสีครามกันฟิเลียใบนี้มีความสามารถในการแก้ Link Joker ได้นะครับ ก็คือมีความสามารถ continue ช่อง guard นะครับ wave 2หรือ3 unit นี้ได้รับบวก 5,000เนี่ย shield เพิ่มขึ้น 5,000 แล้วก็นี่ skill ที่กัน Link Joker ได้นะครับ ก็คือ Active ช่อง G Zone นะครับ soul blast 1และคว่ำการ์ดนี้นะครับ เลือกการ์ดของคุณที่อยู่บน circle หรือ damage zone ของคุณ1ใบ และหงายการ์ดใบนั้นนะครับ ถ้าทำนะครับก็แค่นั้นนะครับ ก็คือง่ายๆ การ์ดที่อยู่บน circle ก็คือการ์ดที่ถูกล็อกเนี่ยสามารถหงายได้นะครับ ก็คือปลดล็อกนั่นแหละ การหงายการ์ดล็อกก็คือการปลดล็อกอย่างหนึ่งนะครับ ตามนี้ทำความเข้าใจตรงกันนะ แล้วก็สามารถหรือว่าจะทำการหงายใน damage zone ของคุณ1ใบได้ ก็ สามารถหงาย dam ตัวเองได้ หรือว่าจะเอาไปปลดล็อกการ์ดของเราก็ได้นะครับ ตามนี้เลย ไปดูกันต่อไป ทหารช่างคลื่นสีครามรีฟิสเซเลอร์นะครับ มีความสามารถนะครับ auto bind การ์ดใบนี้ในสภาพหงายหรือและเลือก heal trigger จากอื่นจาก drop zone 1ใบนะครับ bind การ์ดนั้นในสภาพหงาย เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากบนมือเพื่อเป็นค่า cost ของการ call G Guardian นะครับ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย counter charge 1หรือ soul charge 1นะครับ เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพิ่มเติมก็คือสามารถเลือกทำได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง จะเลือกหงาย dam 1 dam หรือว่าจะทำการ soul charge 1เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไป นายพลโล่คลื่นสีครามยอกอสนะครับ มี continue นะครับ พิทักษ์ ก็ปกติครับ PG ก็ใส่ได้ไม่เกิน4ใบ แล้วก็ auto นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับ เป็น PG ของสายคลื่นสีครามครับ เลือก unit ของคุณที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อ1ใบนะครับ ไม่ถูกทิ้งจนจบการต่อสู้ จากนั้น Active นะครับ Drop Zone Generation Break 1นะครับ bind การ์ดนี้ในสภาพหงาย เลือก rear guard ของคุณที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อ1ใบนะครับ จนจบ turn unit นั้นได้รับความสามารถ Continue ช่อง rear นะครับ unit นี้สามารถโจมตีจากแถวหลังได้ ก็ตามนี้เลย จากนั้นต่อไป มาดูกันที่ใบเด็ดนะครับของ ฟ้าคราวนี้ก็คือ มังกรพายุสีน้ำเงินขั้นสูงสุดลอร์ดลี่เมลสตอม มี auto ช่อง van นะครับ counter blast 1เมื่อ G unit ที่มีคำว่าเมลสตอมในชื่อนะครับทำการ stride สามารถจ่ายค่า cost นะครับ ถ้าจ่ายเลือกการ์ดจาก drop zone ของคุณ1ใบนำการ์ดนั้นเข้าสู่ soul นะครับ และเลือกการ์ดที่มีคำว่าพายุสีน้ำเงินในชื่อจากมือคุณไม่เกิน1ใบครับ call ลงช่อง rear จนจบ turn unit นั้นได้รับความสามารถ auto นะครับช่อง rear turn ละ1ครั้งเมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตีนะครับ stand unit นี้ก็คือทำให้ rear หนึ่งตัวที่เราใช้ความสามารถใส่มันเนี่ย สามารถโจมตีและ stand ได้ แล้วก็มี text นะครับ auto ช่อง van Generation Break 2นะครับ Counter Blast 1เมื่อจบ turn คุณ ถ้าคุณโจมตี 4 ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายนะครับจั่วการ์ด1ใบ และคู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเอง 1 ใบนะครับค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับใบนี้ ไปดูใบต่อไปกันเลย มังกรบดขยี้พายุสีน้ำเงินเอนเกลเมลสตรอม มีความสามารถนะครับ continue ช่อง van wave 4เท่านั้น ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีเกรดต่ำกว่าจำนวนการ์ดที่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อ จากใน soul คุณนะครับ หรือบนมือ ใน soul คุณจากบนมือหรือช่อง G zone ลงช่องการ์ดได้ ก็ง่ายๆครับ ถ้ามี Maelstrom ใน soul 1ใบ ห้ามการ์ดเกรด0การ์ด2ใบ Maelstrom ใน soul 2ใบ ห้าม0และ1 Maelstrom ใน soul 3ใบ ห้าม0 1 2 Maelstrom ใน soul 4ใบ คือห้าม 0 1 2 3หลังจากนั้นถ้ามี Maelstrom ใน soul 5ใบนะครับ จะห้ามทั้งหมด 0 1 2 3 และ 4 ก็คือรวมถึง G Guardian ด้วย ก็คือ no guard นะครับ หรือไม่แล้วก็ว่า การ์ดจากที่อื่นที่ไม่ใช่มือ ซึ่งค่อนข้างยากนะครับ ที่จะป้องกันการ์ดใบนี้ได้นะ ถ้า combo มันเกิดติดขึ้นมาเนี่ย คือ no guard อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ แทบจะ no guard กันทุกคนเลยทีเดียว แต่ก็มีวิธีแก้ของมันแหละก็ ลองเล่น ๆ ไปเดี๋ยวก็รู้เองนะครับ จากนั้นมี Active นะครับ ช่อง van turn ละ1ครั้ง เลือกหงายการ์ดที่คว่ำอยู่บน G Zone ของคุณ1ใบ ถ้าจำนวนการ์ดที่มีคำว่า Maelstrom นะครับในชื่อพื้นฐาน ในชื่อการ์ดที่หงายอยู่หน้า G Zone ของคุณเป็น 2 ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับบวก 5,000 และบวก critical จนจบ turn ว้าว ค่อนข้างเก่งนะครับ ค่อนข้างเก่งเลย แค่หงาย G Zone นะครับ แล้วมีคำว่า Maelstrom ในชื่อครับที่หงายอยู่ใน G Zone 2ใบหรือมากกว่าก็ได้บวก 5,000 และบวก cri เลยนะฮะ ต่อไปกันเลย มาแล้วกับใบสุดเด็ดของบล็อกนี้นะครับสำหรับ Aqua Force จอมพลเรือคลื่นสีครามวาเลออส มีนะครับ skill auto ช่อง van counter blast 1นะครับเมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือกการ์ดที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ดไม่เกิน1ใบจากบนมือคุณ call การ์ดนั้นลงช่อง rear และ unit นี้ได้รับบวก 2,000 นะครับจนจบ turn ถ้าคุณทำการ call การ์ด1ใบนะครับจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็มี auto ช่อง van นะครับ soul blast 1การ์ดที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อนะครับ เมื่อ G unit ของคุณที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อพื้นฐานทำการ stride นะครับ สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายเลือก vanguard ของคู่แข่ง1ใบจนจบ turn เพิ่มหรือลดพลังของ unit นั้น จนเหลือแค่ 11,000 และ power ของ unit นั้นจะไม่สามารถถูกเพิ่มหรือลดได้นอกจากผลของความสามารถนี้ และจากผลของ guardian นะครับ ก็เอาง่ายๆคืออีกฝ่ายจะไม่สามารถเพิ่มพลังอะไรได้จากอะไรอีกเลย นอกจากความสามารถของการ์ดใบนี้และ guardian ที่มาเพิ่มให้ได้ช่วงตอนกะเท่านั้นนะครับ ก็คือล็อกพลังไว้ที่ 1,001 11,000นะเท่านี้ก็คือ ทำการ damage check ได้ trigger ซึ่งส่งพลังให้ vanguard ไปก็ พลังเท่าเดิมอยู่ดีนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียว ใบนี้นี่เกิดมาเพื่อ Aqua Force จริงๆนะ ไปดูใบต่อไปกันเลย ผู้พิชิตแห่งพายุทาวาสนะครับ ทาวาสกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับชุดเสริมของทาวาสใบนี้มี auto ช่อง van นะครับ G unit ของคุณเมื่อทำการ stride นะครับเลือกการ์ดไม่เกิน1ใบจากบนมือคุณ call การ์ดนั้นลงช่อง rear เลือก rear guard ของคุณ1ใบนะครับจนจบ turn unit นั้นได้รับความสามารถ continue ช่อง rear นะครับต้านทาน จากนั้นถ้า rear guard ใบนั้นมีความสามารถ wave unit นั้นได้รับความสามารถ continue ช่อง rear unit นี้สามารถโจมตีจากแถวหลังได้ ว้าวค่อนข้างเก่งเลยนะครับใบนี้ค่อนข้างเก่งเก่งสุดยอด แล้วก็มี auto ช่อง rear นะครับ turn ละครั้ง Generation Break 2 นะครับ wave 1 หรือ 4 Counter Blast 1เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีนะครับ คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย stand unit นี้ ว้าว ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับสำหรับทาวาสใบนี้ มีเทคทั้งอยู่บนช่อง van และช่อง rear เลยนะ อย่างไรก็ดูใบต่อไปกันเลย มังกรจอมพลคลื่นสีครามฟลัดฮาซาร์ดดราก้อนนะครับ มี auto ช่อง van นะ counter blast 1เลือกหงายการ์ดที่คว่ำอยู่ใน G zone ของคุณที่มีชื่อเดียวกับ unit นี้ และทิ้งการ์ดบนมือคุณ2ใบนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard ของคุณที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อโจมตีนะครับ ถ้าฮาร์ดมีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ดและการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับเป็นครั้งที่ 4 ของ turn ก็เอาง่ายๆคือ rear guard ของเรานะครับโจมตีครั้งที่ 4 แล้วจบการต่อสู้นั้น สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย stand unit นี้และ drive ของ unit นี้-3นะครับ ว้าว ถือว่าเป็นความสามารถที่แข็งแกร่งเลยนะครับ Flood Hazard Dragon ก็คือถามบางคนก็บอกว่ามันเก่งยังไงก็เหมือนปกติสมัยนี้ที่ว่า van ก็ลุกโจมตี2ทีได้แต่ละ clan มันเก่งตรงที่ว่ามันสามารถลุกขึ้นมาโจมตีได้ตั้งแต่ stride แรกเลยนะครับ stride แรกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะแบบเล่นกันก่อนนะสักพักหนึ่งแล้วค่อยแบบ stride ที่2ถึงจะมี vanguard สามารถ ลุกโจมตีได้นะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยคือ ขอแค่เรา stride มันมาเนี่ยแล้วเราเล่นสายคลื่นสีครามเนี่ยเราก็สามารถโจมตีเป็นครั้งที่2ได้แล้วนะก็คือง่ายๆคือ wave กระจายแหละครับ แล้วยิ่งเล่นกับวาเลออตด้วยยิ่งแข็งแกร่งเข้าไปใหญ่เลย อันนี้สัญญาณความเก่งไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเจอของจริงจะได้รู้กันนะครับ แล้วก็มี Continue ช่อง van นะครับ Gen Break 3 unit นี้นะครับบวก drive เพิ่มขึ้น1นะครับ ก็ rear guard แถวหน้าของคุณทั้งหมดที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ดบวก 2,000 ได้บวก 1 อ้าว อย่างนี้ถ้าโจมตีครั้งแรก ก็เท่ากับว่าสามารถเช็คได้4 drive ใช่ไหมฮะ สมมุติว่าใบนี้ stride ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วใบครั้งต่อมาเราเป็น Generation Break 3 แล้วนะ โจมตี เท่ากับว่าตอนตีครั้งแรกเราจะเช็คได้4 drive แต่พอ ลุกขึ้นมาเนี่ย เราจะเช็คแค่ drive เดียวเพราะว่า skill บนบอกว่า drive -3ตามนี้ โอ้ค่อนข้างเก่งเลยนะครับใบนี้ มาดูสำหรับการ์ดใบสุดท้ายสำหรับ clan อควาฟอร์นะครับ จอมนาวาแห่งคลื่นคลั่งอเล็กซานดรอสเป็นการ์ดระดับ GR นะครับ ขึ้นชื่อว่า GR จะต้องเก่งแน่นอนเดี๋ยวไปดูความสามารถกันเลย มี auto ช่อง van นะครับ wave 2หรือ3 counter blast 1เรื่องไก่ เรื่องหงายการ์ดที่คว่ำอยู่บน G zone ของคุณ1ใบเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีครับสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย เลือก rear guard ของคุณ2ใบ stand unit เหล่านั้นและ unit เหล่านั้นได้รับบวก 5,000 ตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน G zone ของคุณจนจบ turn โอ้ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับก็คล้ายๆกับฟันฮาสะนะครับที่ว่า สามารถทำให้ rear guard ของเราเนี่ยลุกขึ้นอันนี้คือฟันฮาศาสจะเน้นที่ตัวเองใช่ไหมแล้วลุกขึ้นมาโจมตีใหม่ แต่ว่าอเล็กซานดรอสเนี่ยจะเน้นที่ rear guard แล้วลุกขึ้นมาโจมตีเพื่อทำรอบการโจมตีเพิ่มนะครับแบบได้พลังจากการที่หงายใน G zone ด้วยนะถ้ายิ่งหงายเยอะก็ยิ่งได้พลังเยอะนะฮะก็ตามนี้เลย เป็นไงครับจบไปแล้วสำหรับ clan อควาฟอร์สสำหรับการ์ดที่อยู่ในชุด GCP 13 ของ clan อควาฟอร์สนะครับ ก็ ถ้ามีข้อสงสัยสำหรับ skill อะไรต่างๆก็สามารถสอบถามได้ที่ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้กดแชร์กับคลิปนี้กันได้นะครับ สำหรับ clan ต่อไปนะครับจะเป็นอะไรรอติดตามกันได้นะครับ จะลงพยายามจะลงเป็นวันเว้นวันนะครับออกทำคิวใหม่เร็วที่สุดสำหรับใครที่อยากสนับสนุน ช่องของเรานะครับสามารถสนับสนุนได้ที่ True Wallet นะครับ True Money Wallet ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าคลิปได้เลย ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อ ทำให้ช่องนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ